มาดูงานกันนะฮะ เสร็จไปแล้วนะฮะสำหรับครึ่งหนึ่งนะฮะ ครึ่งตัว จะบอกว่าแสบมากๆเลยนะครับ โปรเจกต์นี้ยังเหลืออีกข้างหนึ่งนะครับสำหรับเทพคู่นะฮะ เทพสายฟ้าแล้วก็เทพลมของญี่ปุ่นนะครับ เป็นสไตล์ชิเกะนะฮะ เป็นสไตล์ญี่ปุ่นแนวใหม่นะครับผม ยังเหลืออีกฝั่งหนึ่งนะฮะ คือฝั่งนี้นะครับ ใครที่สนใจก็มาได้นะครับผม ต้น Shadow Tattoo นะครับผม ที่ร้านสักหนองแคสระบุรีนะครับ